สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาเจอ เตาหลุมครับ นี่เตาหลุม วันนี้ก็สูบสระนะครับจะจับปลา ก็ใช้วิธีการ ประกอบอาหารนะครับในพื้นที่ นะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องขนย้ายคนคนที่จะจับปลาก็ จะได้มานั่ง กินข้าวอยู่แถวนี้เลยนะครับจะได้ไม่ต้อง โยกย้ายหรือว่าขนย้ายจะลำบากนะครับก็มาประกอบอาหารเป็นแบบ เตาหลุมนะครับอันนี้ก็ขุดหลุมอยู่ ตรงคันนานะครับ ครับลักษณะการทำก็ เป็นการ ขุดเป็นรูเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็เปิด ช่องรูข้างบนเพื่อที่จะวางหม้อตามขนาดไซส์ของหม้อนะครับแต่ถ้า หม้อเราเล็กกว่านี้เราก็ต้องมี มีมีเหล็กมาวางกั้นนะครับแต่อันนี้ก็ ก็ดีนะครับเพราะว่า ลักษณะนะครับก็คือว่า ทำพอดีกับขนาดหม้อเพื่อเพื่อให้ไฟ ความร้อนมันได้เต็มที่นะครับถ้าเกิดว่า ทำหลุมรูใหญ่เกินนะครับก็จะทำให้ ไฟมันออกด้านข้างนะครับไฟได้ไม่เต็มที่ก็เป็นการประหยัด ฟืนไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ฟืนเราก็ ยัดใส่ในช่องนี้นะครับ ช่องนี้เราก็ยัดเข้าไป นะครับอันนี้ นี่คือลักษณะของของเตาหลุม นะครับ ก็ยัดเข้าไป อันนี้ก็ถือว่าได้ความร้อนเต็มที่นะครับ สำหรับการประกอบอาหาร นะครับอันนี้ อันนี้ว่าจะตั้งหม้อไว้เพื่อที่จะต้มปลานะครับ แต่ปลาก็ยังไม่รู้ว่าได้หรือยังนะครับฝั่งนู้นนะครับ เตรียมที่จะ จับปลาครับวันนี้สูบ คูโบต้าสองเครื่องนะครับ เหลือน้ำอีกไม่เยอะนะครับ ก็จะได้จับปลากันแล้วนะครับ นี่นะครับเตาลักษณะแบบนี้ ง่ายดีนะครับสำหรับใครที่จะสนใจที่จะจะทำนะครับวิธีการตามที่บอกไปนะครับวิธีการนี้นะครับ ครับก็สำหรับ เตาหลุมนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ